สวัสดีค่ะ ขวัญค่ะ Khwanta ชีวิตเลือกได้นะคะ พบกันทุกวันเลยนะคะ ทางช่อง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ วันนี้ EP ที่ 109 แล้วใช่ไหมคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของมิตรภาพนะคะ มิตรภาพนั้นสำคัญกว่าอะไรนะ หรือว่าล้ำค่ากว่าเงินตรานะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันก่อนว่า เขาเขียนถึงเรื่องนี้ว่ายังไง แล้วก็สอดคล้องกับงานวิจัยทางจิตวิทยาว่ายังไงนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะทราบว่าบุคคลอื่นมีความสุขหรือไม่นะคะ อย่าถามพวกเขาว่ามีเงินฝากอยู่ในธนาคารมากน้อยเท่าไหร่ อย่าถามพวกเขาว่าได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ แต่จงถามพวกเขาเกี่ยวกับมิตรภาพที่พวกเขามีค่ะ มีผู้ให้คำปรึกษาทางการเงิน2ท่านเนาะ อันนี้เป็น case study นะคะ หรือว่าเป็นตัวอย่างเนาะ 2ท่านนี้ทำงานร่วมกันมาเป็นระยะเวลากว่า10ปี ก่อนที่ตลาดนะคะ จะตกอยู่ในภาวะวิกฤตค่ะ หมายถึงตลาดหุ้นหรือตลาดการเงินเนาะ พวกเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขามีเนี่ยไปกับธุรกิจของพวกเขาเนาะ แต่ว่าถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่เพียงพอ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยพวกเขาก็ต้องสูญเสียธุรกิจแล้วก็เงินทองทั้งหมดที่มีไปนะคะ ในช่วงเวลาที่พวกเขากำลังจะลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยกลับเอาแต่วิตกกังวลนะคะ เกี่ยวกับเงินที่พวกเขาสูญเสียไป ในท้ายที่สุดพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะรักษามิตรภาพเอาไว้ได้นะคะ ก็คือพังทุกอย่างเลยทั้งบริษัททั้งเงินที่มีแล้วก็มิตรภาพก็พังไปด้วยเนาะ ต่างคนก็ต่างโทษอีกฝ่ายว่าในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเนี่ย ทั้งสองอีกคนนึงอะค่ะผิดนะคะ ก็คือโทษกันไปโทษกันมานะ หลังจากที่พวกเขาปฏิเสธที่จะพูดคุยกันเป็นเวลากว่า1ปี ทั้งสองคนก็มีโอกาสได้พบกันเพื่อที่จะรับประทานอาหารกลางวันเนาะ พวกเขาต่างก็ยอมรับว่าพวกเขาได้ประสบกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ ซึ่งความสูญเสียนั้นไม่ได้หมายถึงเงินทองแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าหมายถึงมิตรภาพระหว่างทั้งคู่ค่ะ มิตรภาพต่างหากที่สูญเสียไปเนาะ พวกเขาคนหนึ่งถึงกับกล่าวว่าเงินทองก็เปรียบเสมือนถุงมือ แต่ว่ามิตรภาพนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนมือค่ะ สิ่งหนึ่งมีประโยชน์ ในขณะที่อีกสิ่งหนึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะ เพราะงั้นมิตรภาพล้ำค่ากว่าเงินตรา อันนี้ก็คือเรื่องจริงเนาะ ทีนี้ ตอนสุดท้ายที่เขาจะพูดถึงว่าที่เขาเขียนมาเนี่ยมันสอดคล้องกับงานวิจัยยังไงนะคะ ผู้เขียนก็บอกว่า นักวิจัยได้ระบุปัจจัยสำคัญในการมีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุข ซึ่งตรงกันข้ามกับความเชื่อที่ว่าความสุขนั้นยากเกินกว่าที่จะอธิบายได้ หรือความเชื่อที่ว่าความสุขนั้นขึ้นอยู่กับความร่ำรวยนะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่พูดมาเมื่อกี้ไม่จริงเนาะว่าความสุขนั้นขึ้นอยู่กับความรวย หรือว่าความสุขนั้นยากเกินกว่าจะอธิบายนะคะ แต่สิ่งที่งานวิจัยได้ค้นพบก็คือ องค์ประกอบที่สำคัญของความสุขนั้นคือจำนวนของมิตรภาพที่คุณมีค่ะ ความใกล้ชิดระหว่างคุณและบรรดาเพื่อนฝูง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับครอบครัว และความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนบ้านนะคะ ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยทำงานอย่างสอดประสานกันเนาะ แล้วก็จะส่งผลต่อความสุขส่วนบุคคลได้ถึง 70% เลยทีเดียวนะคะ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีไม่ว่าจะกับครอบครัวหรือกับเพื่อนบ้านหรือกับเพื่อนฝูงนะคะความสุขของคุณที่มันเต็มร้อย สิ่งเหล่านี้ เรื่องของมิตรภาพส่งผลถึง 70% นะคะ อีก 30% ก็ไปหาเอาอย่างอื่นเนาะ ก็อาจจะเป็นการเงินก็ได้หรือการงานเนื้องาน หรืออาจจะเป็นสุขภาพ หรืออาจจะเป็นการเข้าถึงข้างในตัวเองนะคะ โอเค ซึ่งขวัญก็เห็นด้วยนะคะ ในเรื่องเนี้ยมิตรภาพสำคัญกว่า เงินตราเนาะ ทุกคนเคยได้ยินหรือเคยอะไรผ่านหูแนวนี้ไหม เกี่ยวกับงานวิจัยของ Harvard ที่ใช้เวลาหลายสิบปีนะคะ แล้วก็นักวิจัยรุ่นแรกๆเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็มีการสานต่ออะไรเงี้ย เขาศึกษาคนตั้งแต่ที่เป็นนักศึกษา Harvard อะไปจนถึงบั้นปลายชีวิตจนถึงอายุ 80-90 เลยนะคะ เพื่อศึกษาว่าอะไรที่เป็นปัจจัยต่อความสุขในชีวิตเนาะ ซึ่ง พวกเราอาจจะคิดว่ามันอาจจะเป็นเงินทองหรือเปล่า หรือว่าเป็น งานหรือเปล่านะคะ หน้าที่การงานเกียรติยศชื่อเสียงที่มีนะคะ ที่จะทำให้พวกเขามีความสุขเนาะ แต่ผลกลับไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ ผลการวิจัยออกมาชัดเจนมากว่าความสุขในชีวิตของบุคคลเหล่านี้นะคะ ขึ้นอยู่กับ หรือมีปัจจัยสำคัญมาจาก ความสัมพันธ์นะคะ หรือมิตรภาพที่พวกเขาเนี่ยมีกับคนรอบข้างเนาะ นั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะมีเงินทองมากมายแค่ไหน หรือว่าเราจะมีเกียรติยศชื่อเสียงมากมายแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์ที่ดี หรือว่าไม่มีมิตรภาพที่มัน แน่นแฟ้นและยั่งยืนนะคะ เราก็ไม่อาจที่จะประสบกับความสุขได้นะคะ ตามงานวิจัยเนาะ ซึ่งขวัญ นะคะ ทีนี้ย้อนกลับมาว่าตัวเราคิดยังไงเนาะแน่นอนขวัญนะก็เห็นด้วยอยู่แล้วเห็นด้วยมากๆนะคะ คือ เคยเล่าไปแล้วแหละในหลายๆ EP นะคะว่ามันมีช่วงที่ขวัญทะเลาะกับเพื่อนเนาะมันทำให้ชีวิตขวัญแย่มากเลยค่ะ แย่กว่าตอนที่ไม่มีเงิน แย่กว่าตอนที่อยากได้งานดีๆ แย่กว่าตอนที่ทำงานหนักอีกค่ะทุกคนขวัญก็เลยได้รับรู้เรื่องนี้ว่าเฮ้ย มิตรภาพมันสำคัญกับเรามากๆจริงๆนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย จะพูดยังไงดีอะ คือ มันไม่ได้ว่ายากที่จะทำนะไม่ได้ว่าเราจะต้องเป็นคน friendly หรือว่าเราจะต้องเป็นคนพูดเก่งนะทุกคนถึงจะมีมิตรภาพที่ดีขวัญว่า มิตรภาพที่ดีเนี่ยมันมีปัจจัยที่สำคัญแค่สองสามอย่างแหละอย่าง ขวัญยกตัวอย่างที่ขวัญนึกออกตอนนี้เนาะก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการรับฟังเขา อาจจะเป็นความสบายใจที่เขาอยู่ด้วยนะคะเช่นเรามีเพื่อนนะคะเรารับฟังเพื่อนของเรามากแค่ไหนเรามีครอบครัวของเราอาจจะเป็นพ่อหรือแม่หรือพี่หรือน้องหรือญาติของเราที่ใกล้ชิดสนิทกันอะไรเงี้ย เรารับฟังปัญหาที่เขาพบเจอมากแค่ไหน เราเป็นความสบายใจของเขาหรือเปล่านะคะหรือว่าเราเนี่ย ได้เขาเรียก ได้เป็นที่พักพิงของเขาได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือมีลักษณะที่เอาแค่แบบ ไม่ไปทำลายเขาอะแค่นี้มันก็ดีมากๆแล้วนะคะ แต่ถ้าเราเป็นตรงกันข้ามแล้วเราเป็นแย่กว่านั้นอีกใช่ไหมเช่นไม่รับฟังเขา ไม่เป็นที่พึ่งพิงให้เขาไม่ได้เป็นความสบายใจให้เขาอยู่ด้วยกันมีแต่ทะเลาะกันแล้วก็สร้างปัญหาให้เขาอาจจะสร้างปัญหา หยิบยืมเงินแล้วไม่คืนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะหรือว่าจะแบบชวนทะเลาะมีปากเสียงกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะขวัญว่า รักษาตรงเนี้ยไว้ ขวัญว่ารักษาไว้เนี่ยอาจจะสำคัญมากกว่าหรือเท่ากับหาใหม่เพิ่มเนาะจริงๆนะคือการหาใหม่เพิ่มเนี่ยมันไม่ได้ว่าใช้เวลา ง่ายดายหรือรวดเร็วนะคะการที่จะมีมิตรภาพที่ดีสักหนึ่งมิตรภาพนะ เออ ขวัญว่ารักษาของที่มีไว้ให้มันยาวนานยั่งยืนและแน่นแฟ้นขึ้นนะคะส่วนการหาใหม่ก็คือไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้วเราก็มีมิตรภาพใหม่ๆได้เรื่อยๆอยู่แล้วล่ะค่ะถ้าเราได้ที่ทำงานใหม่หรือเราเดินทางไปท่องเที่ยวได้เจอคนใหม่ๆอย่างเงี้ยเราก็มีมิตรภาพเพิ่มขึ้นได้แต่ว่า เราอย่าหลงลืมคนที่เรามีอยู่แล้วที่อยู่รอบตัวของเรานะคะโดยเฉพาะ อันดับที่หนึ่งเลยเนาะคนที่เป็นสายเลือดเดียวกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง ญาติโกโหติกาเติบโตมาอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยไประดับเพื่อนนะคะเพื่อนสนิท เพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านเนาะแล้วก็แผ่ไปถึงเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายนะคะรวมถึง ตัวเองด้วยนะ เราเป็นมิตรภาพที่สำคัญมากๆของตัวเองเหมือนกันนะคะก็คือเรามีความสัมพันธ์กับตัวเองยังไงเรา ทำผิดหรือมีปัญหาอะไรแล้วเราเอาแต่โทษตัวเองไหมหรือว่าตรงกันข้ามก็คือหยิ่งผยองฉันทำอะไรไม่ผิดสักอย่างอะไรเงี้ยทุกอย่างก็จะต้อง พิจารณาดูดีๆแล้วก็มีตรงกลางด้วยนะคะอย่าง มิตรภาพกับคนรอบข้างถ้าเราไม่มีตรงกลางเนาะเราก็จะเหนื่อยอีกเช่นเราก็จะยื่นมือไปให้ความช่วยเหลือเขามากเกินไปจนเราเหนื่อยอะไรเงี้ยหรือกลายเป็นว่าไปวุ่นวายไปจัดการกับชีวิตของเขามากเกินไปนะคะ ก็คือเอาเป็นว่ามีตรงกลางทางสายกลางแล้วก็ทำให้พอดีพอดีกับทุกเรื่องเลยนะคะไม่บงการชีวิตใคร ไม่จัดการให้ใครต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ตามความต้องการของเราหรือให้ได้ดั่งใจเราในขณะเดียวกันก็รับฟังแล้วก็ให้ความช่วยเหลือบ้างถ้าช่วยเหลือได้นะคะแต่ว่ายึดหลักตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ คาดหวังให้คนอื่นมา support ได้ทุกเรื่องเราอันดับแรกเลยเราจะต้องพึ่งพาตัวเองก่อนนะคะ แต่ว่าแน่นอนกับมิตรภาพเนี่ยเราก็ต้องอยู่เคียงข้างกันอันนี้น่าจะเป็นคำที่ดีที่สุดเนาะรับฟังอยู่เคียงข้างกันแล้วก็เป็นความสบายใจให้แก่กันและกันนะคะแล้วก็อย่าลืมเรื่องของความรักนะคะอัน5อันเลย เรื่องของความรักนะคะไม่ว่า คนรอบข้างของเราเขาจะมีนิสัยเป็นยังไง หรือว่าเราจะชอบในสิ่งที่เขาทำหรือไม่นะคะ สิ่งสำคัญก็คือเรารู้ว่าเฮ้ยเราอะรักกันนะ love อะค่ะทุกคน love ที่ไม่ได้ความหมายในเชิงหนุ่มสาวเนาะเราอะรักกันเรารู้ว่าเขาเป็นคนสำคัญในชีวิตเราและเราอะรักเขาและเรารู้ว่าเขาอะรักเราเราพร้อมที่จะมอบความรักให้กันอยู่เสมอนะคะไม่ว่านิสัยเขาจะเป็นยังไงหรือเขาจะทำถูกใจไหมหรือว่าเขาจะทำงานอะไรเขาจะมีเงินมากแค่ไหนนะคะสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งภายนอกเนาะ สิ่งที่สำคัญภายในก็คือความรัก ความเมตตาเนาะที่เรามีต่อกันนะคะรวมถึงข้างในตัวเองด้วยนะคะรักตัวเองแล้วก็มีเมตตาต่อตัวเองนะคะ Khwanta ว่าเนี่ยน่าจะครอบคลุมทุกด้านของมิตรภาพในชีวิตเราแล้วค่ะทุกคน โอเคทุกคน หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้ ทุกคนได้ ไอเดียอะไรบางอย่างหรือว่าได้เหมือนกับเข้าใจอะไรมากเพิ่มขึ้นนิดนึงก็ยังดีนะคะ มิตรภาพล้ำค่ากว่าเงินตราค่ะทุกคนแล้วพบกันใน EP ถัดไปนะคะทุกคนพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ